ทำไร ทำไรครับ หักหมดหรอก หักหมดแล้วรถพ่อ ปินปิน ปินปิน ฟังตกใจนะ หักแล้ววายหักแล้ว พังหมดแล้ว คุณพ่ออยู่ไหนครับ เดี๋ยวคุณพ่ออยู่ไหน คุณพ่อ คุณพ่ออยู่ไหนครับครับ
อืม
แหวะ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 หม่ำไม่ได้หม่ำไม่ได้ หม่ำไม่ได้หม่ำไม่ได้ อุ้ยหัวฟอกโขกเลย
ตาตาตาอยู่ข้างในมั่ง
ครับ
ตาข้างใน
เดี๋ยวเจ๊เปิดประตูนู้นสิเปิดประตูอันนู้นสิ เบียดคุณพ่อมา
ข้างหลังนั่งได้คนหนึ่งใช่ไหมพ่อ
ได้ ไปไปปีนไปนั่งข้างหลังครับไปปีนไปนั่งข้างหลังนะ
เออพีเจปีนไปข้างหลังเลยแม่จะเอาของไว้ แล้ว
แทนนั่งข้างหลัง แทนนั่ง
พีเจ
แทนนั่งข้างหลังเออ